สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสีแพทย์จากอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะสีแพทย์ก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะ กับช่องอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์นะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับหลานนะคะ วันนี้เธอเปลี่ยนไปแล้วนะคะ กับน้องวันใหม่ วันนี้นะคะมีหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้เป็นอีแต๋นดั้ม6ล้อรุ่นใหญ่พิเศษมากๆเลยนะคะคันนี้ก็เป็นสเปค เรียกได้ว่าพิเศษมากนะคะ เพราะว่า ในส่วนของการใช้งานของลูกค้าที่สั่งซื้อสั่งทำกันเข้ามานะคะ เป็นสเปคที่ต้องการนำไปใช้นะคะ ให้เหมาะกับในส่วนของวัตถุประสงค์ในการใช้งาน เดี๋ยวสิพามาชมค่ะในส่วนของรายละเอียดของอีแต๋นคันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ เป็นอีแต๋นไซส์พิเศษนะคะ จัดอยู่ใน จริงๆสเปคจะอยู่ในอีแต๋น ดั้ม6ล้อรุ่นใหญ่นะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าได้เพิ่มเติมในส่วนของสเปคนะคะขนาดกระบะ เพราะว่า วัตถุประสงค์ในการใช้งานของลูกค้านะคะ ไม่ได้เน้นบรรทุกหนักเหมือนในไร่นะคะ แต่ว่าเน้นใช้ในงานสวนที่ต้องการที่จะ บรรทุกแทงน้ำนะคะ ให้วางคู่ได้ สองแทงน้ำนะคะ ภายในกระบะก็เลย สัดส่วนในของกระบะจะกว้างเป็นพิเศษนะคะ ความกว้างของกระบะ จะอยู่ที่2.70 เมตรนะคะ ความยาวของกระบะจะอยู่ที่4.20 เมตรความสูงอยู่ที่1.60 เมตรนะคะคันนี้ลูกค้าจะนำไปใช้งาน ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ขนาดคัสซีค่ะ ก็ยังเป็นคัสซีเหล็กรางน้ำใหม่ขนาด 6 นิ้วนะคะ ดามซับด้านในให้นะคะ แกนดั้มค่ะเป็นแกนดั้มใหม่ขนาด 4 ตันนะคะ สามารถยกน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 12 ตัน ในรถมีวัยรุ่นนะคะ เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่น ที่ หันมาทำการเกษตรนะคะ ก็ เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่มีงานประจำแต่ว่าก็อยากจะมา ทำสวนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ เราจะจัดส่งกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ในส่วนของสเปครุ่นนี้นะคะ อีแต๋น ดั้ม4ล้อ รุ่นใหญ่นะคะ ถ้าเป็นสเปคพื้นฐานในส่วนของเครื่องยนต์ 15.5 แรงม้า ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 420,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้เพิ่มเติมไปในส่วนของเครื่องยนต์ 18 แรงม้า ราคาจะอยู่ที่ 440,000 บาท แต่ว่าคันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของความกว้างของตัวกระบะด้วยนะคะ ชุดตกแต่งเหมือนเดิมค่ะ เรามีให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมในห้องโดยสาร พวงมาลัยเป็นแบบปรับระดับได้นะคะ เป็นพวงมาลัย power อันนี้เป็นชุด คันควบคุม การยกดัมนะคะ ด้านหน้ามี อะคริลิก กันลมนะคะให้ด้วยพร้อมชุดตกแต่งนะคะแบบนี้พร้อมกับจดการจดทะเบียนค่ะ เราบริการจัดส่งฟรีให้ในระยะทาง 200 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของระยะทางที่เกิน 200 กิโลเมตรเราก็คิดค่าขนส่งใน ระยะทาง กิโลเมตรละ 20 บาทนะคะ ในส่วนของการขายนะคะเรามีรับประกัน ตัวรถให้ 1 ปีค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์บริษัทผู้ผลิต รับประกันให้ 3 ปี คันนี้ค่ะเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชุดยางเพราะว่ารถมีขนาดใหญ่นะคะเพิ่มเติมยางคู่หลังให้เป็น 8.25 ขอบ 16 ยางคู่หน้าจะเป็น 7.50 ขอบ 16 นะคะ กระบะอลูมิเนียมค่ะมีโซ่กลางโซ่ทางให้พร้อม อันนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมในส่วนของหลังคาเพราะว่า เน้นให้ใช้ประโยชน์ได้ มากที่สุดนะคะลูกค้าขอเพิ่มเป็นตะแกรงด้านบนที่ ให้มีความสูงเพิ่มขึ้นเพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะวาง อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ปั๊มน้ำต่างๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาอีแตนไว้ใช้งานกัน อีแตนเพชรบูรณ์ของเราค่ะอีแตนงานคุณภาพโคราชอำเภอพระทองคำ เราประกอบและจำหน่ายอีแตน ตามลักษณะการใช้งานนะคะแต่ก็ยังคงคุณภาพ ในส่วนของ งานของเรานะคะซึ่งเราก็เปิดบริการกันมาตั้งแต่ปี 2539 นะคะดูแลกันต่อเนื่องยาวนานนะคะกับงานคุณภาพที่เราเน้นคุณภาพนะคะ ในส่วนของราคาก็ที่จะเหมาะสมกับ ในเรื่องของ ตัวรถนะคะ นอกจากนั้นค่ะอีแตนเพชรบูรณ์ของเราก็ยังมีในส่วนของการจำหน่ายอะไหล่บริการงานซ่อมนะคะเราก็ดูแลกันไม่ว่าจะลูกค้าจะอยู่ในช่วงของการรับประกันหรือว่าพ้นระยะเวลาในการรับประกันนะคะต่างจังหวัดเราก็ดูแลให้นะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะได้อะไหล่อีแตนชิ้นไหนนะคะ อะไรต่างๆเราสามารถ จะส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ระบบเบรกค่ะเป็น เบรกลมแบบหม้อลมซาลาเปาค่ะ ชุดเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ ลูกใหญ่พร้อมสโลว์ ชุดแหนบค่ะเป็นแหนบใหม่นะคะแบบ7 เซนพร้อมชุก ฝากติดตามผลงานของอีแต๋นเพชรบูรณ์ของเราด้วยค่ะจำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดนะคะแบบผ่านระบบสินเชื่อธกส.ผ่อนกันแบบรายปีดอกเบี้ยถูกๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คาดหวังว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังมองหาอีแตนงานคุณภาพไปใช้งานกันนะคะ อย่าลืมนะคะในส่วนของผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราค่ะเราเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำนะคะ จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าลูกค้าก็สามารถติดตามผลงาน หรือว่าจะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube ที่นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นช่อง TikTok ค่ะรวมไปถึงหน้าเพจ Facebook ด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานของเรานะคะ หรือว่าท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับอีแตนแต่ละรุ่นนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ติดต่อกับสินค้าโดยตรงค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ 0855625789 และ 044006684 วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะกับการเข้ามารับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ